When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
ไซน์อัตราส่วน cos แล้วก็ tan นะคะซึ่งเราเรียนจากเรื่องของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไซน์เกิดจากสมมติว่าครูให้มุมนี้เป็นมุม A นะให้มุมนี้เป็นมุม A เพราะฉะนั้นในไซน์ A ไซน์ A คือ ด้าน ตรงข้ามมุมหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก นะคะไซน์คือด้านตรงข้ามมุม ไซน์ A คือด้านตรงข้ามมุมก็คือ B หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ C ต่อไปอัตราส่วนต่อไปก็คืออะไรนะคะ cos cos คือด้านอะไรคะ ด้าน cos ด้านประชิดมุมหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก ต่อไปอีกอัตราส่วนหนึ่งก็คือ tan tan คืออะไรคะ tan คือด้านตรงข้ามมุมหารด้วยด้านประชิดมุมนี่คือ tan นะ นักเรียนจะเอา A B C มาเป็นตัวตั้งอย่างนี้ไม่ได้ว่า sin คือ B ส่วน C อย่างนี้ไม่ได้นักเรียนต้องดูว่าที่จริงแล้วความยาวของ ด้านที่ตรงข้ามมุม A น่าจะชื่อว่า A นะคะอันนี้ถ้าครูเปลี่ยนอันนี้เป็นมุม B ก็ได้นะคะความยาวอันนี้ก็คือ อะไรนะคะความยาวของด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม B ก็คือความยาวก็จะเป็น B หน่วย นะคะ คราวนี้อัตราส่วนเนี่ยมันมีอยู่3อัตราส่วนซึ่งนักเรียนเคยเรียนมาว่า ไซน์30องศานะไซน์30องศาเนี่ย เป็นเท่าไหร่คะ อันนี้ทบทวนเรียนมาหมดแล้วค่ะ เศษ1ส่วน2เวลาจำเราจำไงอันนี้1 2 3แล้วก็ส่วนอะไรคะ ส่วน2ส่วน2ส่วน2อันนี้ใส่อะไร ใส่รูทอันนี้ก็ใส่รูทต่อไป cos ล่ะ cos ก็จะเป็น3 2 1อันนี้ก็ส่วน2ส่วน2อันนี้ก็ใส่อะไรลงไปใส่รูท ต่อไปอัตราส่วนแทนถ้าจำไม่ได้ทำไงคะ เอาอะไรตั้ง เอาไซน์แล้ว หารด้วย cos นะไซน์หารด้วย cos ท่านี้ครูจะพูดถึงอัตราส่วนอีกนะอีก นักเรียนมาดูที่ ถ้าสมมุติว่าครูเอาไซน์นะไซน์ b หารด้วย cos b ไซน์ b คืออะไรคะ b ส่วน c หารครูใช้เครื่องหมายนี้หารด้วย cos b ก็คือหารด้วย a ส่วน c หารเราปกติแล้วเราจะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็เป็น b ส่วน c คูณ c ส่วน a ก็ตัดกันก็จะเหลือ b ส่วน a เพราะฉะนั้น แทน b จึงเท่ากับ sin b หารด้วย cos b นั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจำอัตราส่วนของแทนไม่ได้ ให้เอา sin แล้วหารด้วย cos เพราะฉะนั้นใน sin หารด้วย cos ตรงนี้จะเป็นแทน เศษ1ส่วน2หารด้วยรูท3ส่วน2ก็คือ1ส่วน2คูณ2ส่วนรูท3ก็จะได้เป็นเศษ1ส่วนรูท3ต่อไปตัวที่เหมือนกันหารกันก็จะต้องได้1รูท2ส่วน2หารรูท2ส่วน2ต้องได้1อันนี้ล่ะ อันนี้หารแล้วได้เป็นรูท3นะ มันในอะไรนะในขนาดของ ค่าของไซน์คอสแทนก็เป็นเรื่องที่จำได้ไม่ยากแล้วก็ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่มีค่าแค่30 45 60นี้ก็จะไม่เวลาที่สอบก็จะไม่ได้กำหนดค่านี้ให้เพราะเป็นถือว่าค่าเหล่านี้เป็นค่าที่นักเรียนควรจะจำได้นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเขาให้มาอย่างเช่น15องศา ถ้ามันไม่มีใน30 45 60ในส่วนเหล่านี้ให้ดูที่ไหนคะ ขนาดของไซน์15องศานักเรียนต้องดูที่ไหนไม่มีในตารางนี้ดูที่ไหนคะ มันไม่ใช่ขนาดของ ค่าของไซน์ที่เราจำเอาไว้ใช้ไม่ใช่เรื่องที่เราพิสูจน์มาอันนี้คือเรื่องที่เราหามาใช่ไหมคะแล้วเราก็จำไว้เป็นบางค่าอย่างเช่นรากที่2ของ2อย่างนี้นักเรียนเคยจำเอาไว้ใช้ไหมคะ ว่ารากที่2 2มีค่าเท่ากับ มีค่าประมาณ รากที่2ของ2มีค่าประมาณ 1.414 รากที่2ของ3มีค่าประมาณ 1.732 นะสิ่งเหล่านี้เป็นต้นอันนี้ก็เหมือนกันนะมันเป็นบางค่าที่เราจดจำมันไว้ใช้ก็คือไซน์30 45 แล้วก็60 cos 30 45 60 แทน 30 45 แล้วก็ 60 นะแต่ถ้าเป็นขนาดของมุมที่มีองศาอื่นๆเราก็จะดูได้จากตารางนะตารางซึ่งอยู่ในหนังสือเรียนถ้าเป็นข้อสอบที่ออกเขาจะกำหนดตารางนี้มาให้คราวนี้เราจะไปดูอัตราส่วนอื่นนะของอัตราส่วนตรีโกณมิติ ถ้าในขนาดของมุม B นะเราบอกว่า ไซน์ B ก็คือ ด้านตรงข้ามมุม B หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากแต่ถ้าด้านตรงข้ามมุมฉากหารด้วยด้านตรงข้ามมุม B เราจะเรียกอัตราส่วนนี้ว่าเป็น โคเซก cosec B นะ cosec B cosec เป็นส่วนกลับของ ไซน์นะ ต่อไปอันนี้ล่ะอันนี้เป็นถ้าเป็น C ส่วน A C ส่วน A ก็คือส่วนกลับของ cos cos เป็นด้าน ประชิดมุมหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากแต่ด้านตรงข้ามมุมฉากหารด้วยด้านประชิดมุมเราชื่ออัตราส่วนนี้ว่าเป็น sec นะ sec B นะถ้ามุมนี้เป็นมุม A ก็ sec A ต่อไป tan คือ ด้านตรงข้ามมุมหารด้วยด้านประชิดมุมแต่ถ้าด้านประชิดมุมหารด้วยด้านตรงข้ามมุมก็จะเป็น A ส่วน B นะ A ส่วน B คือด้านประชิดมุมหารด้วยด้านตรงข้ามมุมอันนี้เราก็จะชื่ออัตราส่วนนี้ว่าเป็น cot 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 มาจากคำว่า cotangent sec ก็คือ secant cosec ก็คือ cosecant มันอัตราส่วนเนี้ยมันจะมีทั้งหมด ก็คือทั้งหมด6อัตราส่วนก็คือ sin cos tan cot sec แล้วก็ cosec นะ sin cos tan cot sec cosec นะคะทั้งหมดมีอยู่6อัตราส่วนคราวนี้นักเรียนมาดูในอัตราส่วนของ cot tan มันคืออะไร tan คือ sin ส่วน cos ใช่ไหมคะ มัน cot นักเรียนดู cot มัน a ส่วน b ใช่ไหมถ้านักเรียนเอา cos ตั้ง เอา cos แล้วหารด้วย sin cos b คืออะไรคะนักเรียน cos b คือ a ส่วน c sin ล่ะ sin คือ B ส่วน C เอามาหารกันเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็จะได้เป็นเศษ A ส่วน B มันแสดงว่า cos นี่ก็คืออะไรคะ cos ส่วน sin ส่วน tan ก็คือ sin ส่วน cos เพราะฉะนั้นในอัตราส่วนของ cosec นะ cosec นักเรียนหาได้ไหม cosec sin คือ b ส่วน c cosec คือ c ส่วน b เพราะฉะนั้น cosec มีค่าเท่าไหร่คะในที่นี้ มันเป็นส่วนกลับ cosec มีค่าเท่าไหร่คะ30 องศาในตาราง นักเรียนถ้านักเรียนฟังแล้วนักเรียนดูเฉยๆแต่นักเรียนไม่ได้คิดตามเลยบอกให้ดูก็ดูเนี่ยดูแล้วไม่ได้ประมวลภาพอ่ะนักเรียนเห็นไหมว่าภาพนั้นเป็นยังไง ทีนี้ครูบอกนักเรียนไม่ได้ว่าให้นักเรียนดูแล้วนักเรียนคิดถ้านักเรียนไม่คิดเนี่ย ไม่คิดไม่รู้จะทำยังไงนะคะนักเรียนต้องคิดตามถ้านักเรียนไม่คิดตามเนี่ย มันไม่ไปไหนเลยอะ อย่างเงี้ยถ้าไม่คิดก็ตอบไม่ได้นะคะนักเรียนเนี่ยครูบอกว่าถ้าไซน์มันคือ b ส่วน c cosec คือ c ส่วน b แล้วแต่ในนี้มันไม่เป็น c ไม่เป็น b ถามมาตรง cosec ในส่วนของนี้จะตอบอะไรคะ เศษ2ส่วน1ถ้าคิดถึงจะตอบได้นะคะนักเรียนถ้าไม่คิดตอบไม่เป็นนะ อ่ะต่อไป cosec อันนี้ล่ะ45ล่ะคะตรงนี้เป็นอะไรคะ2ส่วนรูท2อันนี้ล่ะคะ2ส่วนรูท3ต่อไปอะไรอีก cosec แล้วอะไรคะ sec ใช่ไหมคะ sec ต้องไปดูที่อัตราส่วนไหน sec ต้องไปดูที่ cos นะเพราะมันเป็นส่วนกลับใช่ไหมคะอ้าวไปดูที่ cos ได้เท่าไหร่คะ sec ไม่ใช่ครูเขียนผิด ได้เป็น2ส่วนรูท3อันนี้คะดูที่ cos 2ส่วนรูท2ต่อไป60องศา2ต่อไปเหลืออีกอัตราส่วนหนึ่งก็คืออะไร cot นะไม่ใช่ cos นะ cot C O T cot มาจากคำว่า cotangent นะ cot cot ต้องไปดูที่ไหนนักเรียน ไปดูที่ tan ค่ะ เพราะฉะนั้นได้เป็นอะไรคะ รูท3ต่อไปค่ะ1ต่อไปค่ะ อันนี้มันคือรูท3อะไรคะเนี่ย รูท3ส่วน1และอันนี้ก็ยังเป็นรูท3เหมือนเดิมอะคะ1ส่วนรูท3นะคะเพราะในตารางเนี่ย นักเรียนถ้านักเรียนจำได้แค่ไซน์กับคอสเท่านั้นนักเรียนสามารถหาอีก4อัตราส่วนได้ไหมคะนักเรียน ได้ นะก็ไม่ยากนะคะ ถ้านักเรียนคิดว่าใน2อัตราส่วนเนี้ย2อัตราส่วนเนี้ยเราเคยหามาแล้วแต่นี่คือครูทบทวนแล้วจะบอกว่าถ้าเราไม่ต้องวิ่งกลับไปที่วิธีหาเนี่ยเราสามารถจำค่าของมันนำไปใช้ได้ไหมนะวิธีการจำก็คือของนักเรียนไม่รู้แล้วแต่แต่ละคนไม่มีความจำยังไง นะบางคนก็ครูบอกวิธีที่ครูแนะนำง่ายๆก็คือใช้เขียนตรงนี้1 2 3ใช่ไหมแล้วทุกตัวหารด้วยอะไรหมดเลยหารได้2แล้วก็ใส่อะไรเข้าไปใส่รูทอันนี้ก็ใส่นะแต่รูท1มันมีค่าเท่ากับ1ก็เลยไม่ใส่ลงไปใช่ไหมคะต่อไปพอถึงคอสล่ะก็จากหลังอ่ะนับมาหน้าก็เป็น3 2 1ใส่รูทลงไปเหมือนเดิม แล้วก็แทนก็ ไซน์หารด้วยคอสส่วนโคเซกก็ ส่วนกลับของไซน์ส่วนเซกก็เป็นส่วนกลับของคอสส่วนคอสก็เป็น ส่วนกลับของแทนและในข้อสังเกต พอนักเรียนทำปุ๊บนักเรียนเกิดข้อสังเกตอะไรบ้าง มีข้อสังเกตอะไรบ้าง คราวที่แล้วพูดไปแล้วครั้งหนึ่ง ไซน์ 30กับคอส 60มีค่า เท่ากันแล้วดูที่มุม30กับมุม60รวมกันแล้วเป็นกี่องศา90องศา ต่อไป คอส ไซน์60กับคอส30เท่ากัน แล้วขนาดของมุมรวมกันเป็นกี่องศา90องศา ไซน์45กับคอส45เท่ากัน ใช่ไหมคะ45กับ45รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ90องศาเช่นเดียวกัน คราวนี้นักเรียนไปดูอันนี้ค่ะรูท2ส่วน2อันนี้มีค่า 0.5 โดยประมาณ อันนี้ล่ะ45องศามีค่าประมาณ 0.7 เพราะว่า รูท2มีค่าประมาณ 1.414 ก็ประมาณ 0.7 รูท3มีค่าประมาณ 1.732 ก็มีค่า 0.8 กว่าๆ เพราะฉะนั้นนักเรียนมาดูนะว่า ค่าของอันเนี้ยไม่ถึง1ใช่ไหมฮะไม่ถึง ยังไม่ถึง1เลย30 45 60 คอสก็เหมือนกันมีค่า มากกว่า0แต่ไม่ถึง1ยังไม่ถึงนะคะเพราะนักเรียนไม่ได้เรียนมุมขนาด90องศา ต่อไปค่าของแทน ค่าของแทนถึง1ไหม ถึงอันสุดท้ายนี่เกิน1เพราะประมาณ 1.732 อันนี้ล่ะเกิน1ไปเป็นอะไรเลย2อันนี้ล่ะ2ก็เกิน1เลยคอสก็เหมือนกันเห็นไหมเกิน1นักเรียนดูซิว่าในขนาดของมุมที่มากกว่า0แต่น้อยกว่า90องศาเนี่ย ค่าของไซน์กับค่าของคอสมีขนาดเท่าไหร่คะ มากกว่า0แล้วก็น้อยกว่า1มีค่าไม่ถึง1เลยไม่เกิน1เลยใช่ไหมฮะแต่อัตราส่วนอื่นก็คือ tan cos sec cosec เกิน1ได้ทั้งสิ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นในขนาดของไซน์คอสมีค่า ไม่เกิน1นะไม่เกินเลยมันเราก็ได้ข้อสังเกตออกมานะว่า จากที่เราทำแล้วเราสามารถที่จะได้ข้อสังเกตอะไรออกมาบ้างนะแล้วก็ในเรื่องของอัตราส่วนตรีโกณมิตินี้ เราก็จะมีเรื่องของการประยุกต์นะว่าเรานำเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการประยุกต์ของตรีโกณมิตินักเรียนรู้จักอัตราส่วนตรีโกณมิติทั้งหมดกี่อัตราส่วนแล้ว6อัตราส่วนแล้วเนี่ยสามารถหา ได้นะว่า มุม30องศา45แล้วก็60สามารถบอกได้นะว่า